สวัสดีครับพบกับผมช่องพังรุ่งทรัพย์นะครับ วันนี้เราก็มาเที่ยวที่ มาหาพี่นะครับ มาหาพี่ที่สวนช้างครับสวนช้างสยามนะครับ อันนี้ไม่ใช่ช้างตัวเมียนะครับเป็นช้างตัวผู้ ตัวผู้ไม่มีงานะครับ เป็นช้างตัวผู้ไม่มีงานะครับเป็นเขาเรียกว่าช้างสีดอนะครับ นี่นะครับ เสื้อขาวๆข้างหลังนี่คือควานเขานะครับ ช้างสีดอคือช้างตัวผู้ไม่มีงา สวัสดีครับ พี่ ไอสมโพธิสวัสดีครับ โอ้โห อย่าเข้าไปใกล้นะ
หาประกอบเบิ้งมานี่เบ็ดมา
อย่าเข้าไปใกล้นะ
เบ็ดมา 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 เบ็ดมา
โอ้ข่อยเอาน้ำบ่ทันได้
มาเข้ามา
อย่าเข้าไปใกล้นะ
นี่ย่อยแล้วมาเบิ้งนี่ย่อยแล้ว
อย่าเข้าไปใกล้นะ อย่าเข้าไปใกล้นะลูกพี่ข่อยก็เสียวแทนเจ้าเด้ นี่ครับ นี่ โน่นหยาครับ
จับเบิ้งแค่หาเบิ้งจับเบิ้งแค่หาเบิ้ง
อย่านะลูกพี่นะ ข่อยก็เสียวแทนเจ้าเด้ ช้างสีดอนะครับ เพศผู้ไม่มีงา ที่มัดสองขาเนี่ยเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ถ้าเขาหลุดมานี่จะเกิดความเสียหาย สูญเสียนะครับ คือก็ เถาไปลูกพี่ อายุเท่าไหร่แล้วนี่ โอ้อายุ50กว่าแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็ควานเขาเลี้ยงดีอยู่นะครับแต่ว่าช้างเขาแก่แล้วนะครับ ควานก็เลี้ยงดีอยู่นะครับ แต่ว่าช้างเขาแก่แล้วนะครับ อายุ50กว่าปีแล้วนะครับ เท่ากับยายเตี้ยของเราเลยนะครับ หรือว่าพังคูณทรัพย์นะครับ ดูสายตาเขานะครับ จีน่า
หมวกหายปะ หมวกหาย
นี่นะครับ
เบิ่งง่ายบ่
เอ้ยอย่าไปหาเรียนนะพี่
เบิ่งง่ายก่อนเบิ่งง่ายก่อน ดูบ่ ดูง่ายก่อน
นี่นะครับ นี่ก็ควานเขานะครับ วันนี้มาหาพี่นะครับ มาหาพี่ที่ สวนช้างสยาม
นะจ๊ะ ฮัลโหล
คุณหมอโทรมาอีกแล้ว
อยู่ไหนเนี่ยอยู่บุรี
นี่
เออโอเคโอเคเราก็จะไปเอาสับปะรดแล้ว
หุ่นเขาอย่างนี้เองนะครับ
ไปไหน นี่อยู่กับน้องพาน้องไปไง7 คนเนี่ย เดี๋ยวรถลุงเชิญไปโอ้ไม่ใช่มากับน้องนี่ไง น้องอยู่ไอ้นี่ไงอยู่ไอ้ อยู่อะไรนะอยู่ไอ้ เสือนุ่มอ่ะ
ควานเขานะครับ
เออก็จะไม่ไปไงเข้าไปเอาสับปะรดไงขับรถเอาไว้6 คนเนี่ย
จีน่าจีร้านก๋วยเตี๋ยวนี่
เออไปด้วยกันไปเดี๋ยวมีคนละคันอยู่เดี๋ยวไปนับโอเคโอเคโอเค
นี่ครับ
ไป
รูปร่างสวยมากนะครับ ค่อนข้างจะหย่ำยากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า เท่าแล้วนะครับ แค่วไม่ค่อยมี
เดี๋ยว
เอามารับผมนำเอารถลูกพี่มา
โตน้ำ
รถโตผมบอก โอเคโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ผมก็จะไปกินข้าวกันแล้วนะครับ กินก๋วยเตี๋ยว ก็ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะครับ ก็จะไปเอาสับปะรดมาให้ช้างต่อนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ นี่ก็เป็นช้างสีดอครับ สวัสดีครับ